สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว English on Tour รวยยกห้องวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับ parts of speech หรือชนิดของคำในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์ครูสุที่ได้จัดทำสื่อ PowerPoint น่ารักน่ารักและมีความรู้แบบนี้มาให้พวกเราได้เรียนกันค่ะ และในวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับ Conjunction หรือคำสันธานนั่นเองค่ะ Conjunction หรือคำสันธานนะคะ เป็นคำที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำและวลี เพื่อแสดงความสัมพันธ์ในประโยค ที่สามารถทำให้ประโยคมีความหมายไปในทิศทางเดียวกัน และตรงข้ามกันก็ได้ค่ะ เช่น and และ but แต่ or หรือ so ดังนั้น because เพราะว่า เรามาดูตัวอย่างการใช้คำสันธานกันเลยดีกว่าค่ะ I like English and I like French very much. ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษ และฉันชอบวิชาฝรั่งเศสมากๆ I like dogs. ฉันรักสุนัข and I like cats. และฉันรักแมว I like cats and dogs. ฉันรักแมวและสุนัข I like dogs but I don't like cats. ฉันชอบสุนัข แต่ฉันไม่ชอบแมว ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าจาก 3 ประโยคนี้นะคะ ทั้ง and นะคะและ but สามารถเชื่อมประโยค ซึ่ง and จะใช้เชื่อมประโยคที่ไปในทางเดียวกัน ส่วน but จะใช้ในประโยคที่ขัดแย้งกันหรือตรงข้ามกันนั่นเองค่ะ Jack and Jill went up the hill. แจ็คและจิลไปขึ้นเขา Is it Thursday or Friday today? วันนี้เป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์ It's very warm, so we will go swimming. วันนี้อุ่นมากๆเลยนะ ดังนั้นเราจึงจะไปว่ายน้ำ The children forgot their homework. เด็กๆลืมการบ้าน So the teacher was angry with them. ดังนั้นคุณครูจึงโกรธ He was late because the bus didn't come. เขาไปโรงเรียนสาย เพราะว่ารถประจำทางยังไม่มานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับ conjunction หรือคำสันธาน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะแต่ละคำจะมีหน้าที่ในการใช้ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ